ณโรงเรียน freefire High School
อ่ะเฮ้ย มาสายอ่ะ
ใครมาเบิ้ลรถตอนนี้วะเนี่ยคนจะอัดคลิปเสียงดังเว้ย
เราก็เอวดีเหมือนกันนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ขมิกระปึ๊สขมิกระปัสขมิกระปึ๊สอิสุปิกะคึสหน้าคุ้นๆแฮะ เอ้า มาแล้วไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงพี่ไหมจ๊ะ
ไม่อะ คิดถึงทำไม มาโรงเรียนสายทุกวัน
นั่นดิพี่วานมาสายทุกวันเป็นโรคเอวเคล็ดแน่ทรงเนี่ย
ว่าแต่ครูยังไม่มาเหรอ เก้าอี้
ถ้ามาก็เห็นแล้วดิถามแปลก
แหมเก้าอี้ไม่ได้เจอกันนานกวนเหมือนเดิมเลยนะ
ๆแล้วอยากเจอปะล่ะ
อู้จะอี้สักกำบอ
Nope.
จะกดแล้วนะ จะกดแล้วนะ กดเป็นฟืนเป็นไฟเหมือนลาวาจะกดแล้วนะ
นี่พูดมาก
โปรดติดตามตอนต่อไป